สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว วันนี้อาจจะมีเวลาไม่ค่อยมากเท่าไหร่ อาจจะให้รายละเอียดได้ไม่มากเท่าไหร่นะคะ พอดีมีหลายๆคนที่ถามเข้ามาว่ามุกมีไม้ที่แบบเก็บเป็นคอลเลกชันพิเศษของตัวเองหรือเปล่านะคะ ก็จริงๆแล้วตอนนี้ไม้ที่สะสมอยู่หลักๆเลยก็คือจะเป็นกลุ่มของเอ่อเลาอ้ายไฮบริดนะคะ ก็คือจะเป็นตัวลูกๆหลานๆทั้งหมดของเลาอ้ายเท่าที่พอจะเก็บได้ตอนนี้นะคะ ไม้บางต้นจะมอมแมมนิดนึงนะ บางต้นตากแดดตากฝนมาอ่าฮะ ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ดูว่ามีตัวไหนบ้างที่เป็นลูกรักเป็นพิเศษนะคะ ก็เดี๋ยวมาค่อยๆดูกันไปทีละตัวละกัน เดี๋ยวจะหาข้อมูลไปด้วยว่าใครเป็นลูกใครนะคะ แต่ว่าถ้าตัวไหนหาข้อมูลไม่ได้เดี๋ยวจะตามมาอัปเดตให้ทีหลังนะ เดี๋ยวขออนุญาตจัดมุมกล้องแป๊บหนึ่ง โอเค มาเริ่มกันด้วยต้นแม่ของทั้งหมดทั้งมวลนี้ก่อนนะคะ ไอ้อ้ายของเราเอาต้นเล็กมาเพราะจะได้ดูง่ายๆนะคะ เลาอ้ายจริงๆแล้วอ่อเป็นไม้ที่ค่อนข้างสวยมากๆเนาะ ต้นกำเนิดของตัวเลาอ้ายเนี่ยเขามาจากตัวเม็กซิโกนะคะ ก็ดูง่ายๆเลยก็คือเลาอ้ายจะมีนวลที่ค่อนข้างสวย แล้วก็สีจะแตกต่างกันไป อาจจะขึ้นอยู่กับตัว variation ของสายพันธุ์ อาจจะอยู่ที่การเลี้ยงด้วย อยู่ที่แดด อยู่ที่อากาศอุณหภูมิเนาะ เราก็จะเจอได้ทั้งเลาอ้ายที่มีสีชมพู สีฟ้า สีออกนวลขาวเขียวนะคะ อันนี้ก็คือต้นแม่ของทุกต้นนะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆขยับกันไปทีละตัวนะคะ ตัวต่อไปก็คือ น้องคนนี้นะคะแอบคนนี้ก็คือจะเป็นแบมบิโน่นะ สีอาจจะไม่ค่อยชัดเลยอะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาออกแสงให้นิดนึงละกัน อาจจะได้เห็นสีที่ชัดขึ้นนะคะ คนนี้คือแบมบิโน่นะ แบมบิโน่จะเป็นลูกผสมของตัวเลาอ้ายกับตัวเม็กซิกันไจแอนท์นะคะ สีเขาอยู่ที่การ train เป็นหลักนะ บางทีจะออกสีออกเขียว บางทีจะออกสีของมุกเนี่ยจะออกเป็นสีม่วงแล้วก็อมเทานิดนึงนะคะ ไซส์ก็แล้วแต่อันนี้มุกได้มาจากร้านแบมบิโน่ได้จากร้านน้องมินนะคะอ่ะไซส์ก็จะอยู่ประมาณสี่นิ้วกว่าๆมาใหญ่พอสมควร แล้วก็ตอนนี้รากน่าจะเดินดีแล้ว จำได้ไหมที่เราเคยสอนเช็ครากกันว่าให้ลองผลักดู ถ้าต้นมันไม่ขยับแปลว่ารากเดินดีแล้วนะคะ ตัวนี้มุกก็ใช้เป็นกระถางธรรมดาไม่ได้สูงอะไรมากมาย เพราะว่ารากน้องเขาก็สามารถเกาะได้ตามปกตินะ โอ้ยเราอย่าไปเรื่องอื่น เราควรโฟกัสที่สายพันธุ์ก่อนรอบนี้ เดี๋ยวเรื่องการเลี้ยงเรื่องอื่นๆ เดี๋ยวจะมาในคลิปหลังนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาน้องแบมไปเก็บก่อน เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ในการวาง เดี๋ยวจะชนกันไปกันมา แล้วก็จะหกเลอะเทอะนะคะ โอเค ต่อไปเป็นใครดี เอาอันใหญ่ๆก่อน เราจะได้มีเวลาเคลียร์ ต้นเล็กๆนะคะ ตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็น Aquileia Blink Blue นะคะ Blinks Blue นะคะ อ่ะ ออกเสียงชัดๆ Blink Blue จะเป็นลูกครึ่งของเลาอ้ายกับตัว ซูบริจิด้านะคะ เอ่อ ก็ ดูคล้ายไปทางตัวแม่ เอ้ย ตัวซูบริจิด้ามากกว่าเนาะ มุกว่าแต่ว่าสีมันจะออกใบเขียวขอบแดงแล้วก็นวลขึ้นออกสีฟ้าๆนะคะ อันนี้เพิ่งได้มาไม่นานน่าจะประมาณ เดือน เดือนนึงถึงหรือยัง เดือนกว่าๆจากร้านของน้องขนมนะคะ ใครอยากได้ก็ติดต่อน้องขนมได้เลย เดี๋ยวมุกก็เอาไปเก็บเหมือนเดิม เดี๋ยวจะเราจะไปทีละต้นแล้วก็เก็บไปทีละต้น เพราะเรากลัวมันคว่ำนะ ลูกรักเราก็จะถนอมกันนิดนึง โอเคมาแล้วต่อไปเป็น เอ่อ น้องฮากุก่อนแล้วกัน ฮากุน่าจะเป็นไม้สามัญประจำบ้านในหลายๆบ้านด้วยความขึ้นชื่อว่าน้องเขาอึดถึกแล้วก็ทนมากซึ่งอึดจริงๆฮากุเป็นต้นที่มุกแทบจะแบบไม่ได้ยุ่งไม่ได้วุ่นวายไม่ได้วอลแวร์อะไรกับเขาเลยก็คือปล่อย เขาตามยถากรรมมากๆนะคะ นี่ สวยงาม <laughs> อันนี้คือไม่ได้ทำอะไรเลย คือปล่อยไว้แทบจะไม่ได้ยุ่งไม่ได้วุ่นวายไม่ได้อะไรกับเขาทั้งนั้นนะคะ เขาก็โตของเขาไปได้เรื่อยๆ มีใบเก่านิดหน่อย วิธีดูแลประจำวันส่วนมากของเราไม่มีอะไรมากก็เป่าฝุ่นออก แล้วก็เก็บพวกใบที่เป็นใบแห้งๆอะค่ะออก มันก็จะช่วยให้ไม้เราสะอาดขึ้น อันไหนถ้ามันอยู่ลึกก็เดี๋ยวค่อยเอาฟอร์เซปคีบออกนะคะ ตัวฮากุจะเป็นลูกครึ่งของเราอ้ายกับตัวพอลิด้านะคะ สังเกตดูจะไป ทางฝั่งพอลิด้ามากกว่าเหมือนเดิมคล้ายๆกับตัวบลิงบลูเมื่อกี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเอาไปเก็บแป๊บหนึ่ง โอเค ต่อไป จะเป็นต้นใกล้มือเราก่อนแล้วกันนะคะ นี่ ตัวนี้ก็คือน้องเดอลูนะคะ Aquileia เดอลู เดอลูจะเป็นสีออก เอ่อ เขียว แต่จริงๆมุกเคยเห็นของต่างประเทศเขา train แล้วสีมันสวยกว่านี้นะ ออกเป็นสีส้มๆชมพูมากกว่านี้ แต่ของมุกอะคือเขียวเลย แต่ว่า นวลใบเขาจะสวยเห็นนวลไหม เขาจะมีร่องใบ มีขอบใบ แล้วก็ตัวนวลหลังใบเขาจะสวยมาก มุกชอบตรงนี้ แต่ข้อเสียของเดอลู ถ้าเกิดว่าใครที่เคยเลี้ยงเดอลูจะรู้ว่าเขาเป็นไม้ที่แบบเซนส์กับอากาศร้อนชื้นมากๆ เห็นไหม พอเริ่มมีอากาศร้อนชื้นมาปุ๊บ เดอลูจะเริ่มใบช้ำทันที มุกเคยลงเดอลูก่อนหน้านี้ไปสองครั้ง แล้วน้องใบช้ำกับดาวไปทั้งสองต้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเลี้ยงเดอลูแนะนำว่าอากาศต้องโปร่งสบายมากๆ มันถึงจะอยู่ไหวนะ เดอลูจะเป็นลูกครึ่งของตัวเราอ้ายกับ เอ่อ ดิเลนเบอร์กี้นะคะ เอ่ ตัวดีเลนเบอร์กี้ปกติถ้าเราเห็นฟอร์มสวยๆมากๆอ่ะคือใบเขาจะซ้อนขึ้นชั้นหลายชั้นมากๆแล้วมันจะสวยมากแต่คือเรายังไม่เคยเลี้ยงเดอรูได้ได้ขนาดนั้นเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าอากาศบ้านเรามันมันไม่ได้ support การใช้ชีวิตของเดอรูเพราะงั้นใครที่มีเดอรูสวยๆส่งรูปมาให้ดูกันได้นะอยากเห็นฟอร์มสวยๆแบบเต็มที่ของเขานะคะอันนี้เป็นต้นใหม่ที่มุกได้มา ไม่มั่นใจว่าได้มาจากร้านไหนแต่ว่าเลี้ยงมาน่าจะประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้วฟอร์มน้องเขาก็ยังนิ่งมีการแตกยอดอยู่แต่ก็ไม่สวยเท่าที่ควรคือจริงๆเราเรามีความรู้สึกว่าเดอรูมันสวยได้มากกว่านี้เออเพราะงั้นใครมีเดอรูที่ฟอร์มสวยๆส่งมาให้ดูกันได้นะคะ ต่อไปเป็น เอ่อตัวนี้ละกันนะคะตัวเนี้ยเอ่อ ข้างล่างเราเป็น iPad เพราะว่าเราหาข้อมูลไปด้วยว่าตัวไหนมันเป็นลูกครึ่งอะไรเราก็จำได้ไม่หมดเหมือนกันตัวเนี้ย มันจะชื่อ เขียนว่า V I Y A N T ซึ่งเมื่อก่อนเราออกเสียงว่า V N V N นะคะแต่ว่าเหมือนใครสักคนเคยบอกเราว่ามันเป็นภาษาฝรั่งเศสแล้วมันออกเสียงว่า วียอง เราก็เลยไม่รู้ว่าสรุปคือมันอ่านว่าอะไรกันแน่นะคะตัวนี้จะเป็นลูกครึ่งของตัวเราอ้ายกับตัวเอ่อคาสปีดาต้าซาลาโกซานะคะ สี สี บางบ้านเลี้ยงเขียวเลยแต่ว่าด้วยความที่บ้านเราอดน้ำบ่อยมากมันจะออกสีแบบขอบเป็นสีม่วงช้ำๆก่ำๆเทาๆอะค่ะเห็นไหมสีก็คือเป็นประมาณนี้เลย ต้นนี้มุกเลี้ยงมา นานพอสมควรแล้วค่ะประมาณ ห้าถึงหก เดือนอืมฟอร์มกำลังมาชั้นใบกำลังขออนุญาตอ่าชั้นใบเขาเริ่มขึ้นสวยแล้วนะคะอันนี้ตั้งแต่เลี้ยงมายังไม่มีผลัดใบเลยอะใบยังไม่มีแห้งเลยหวังว่าจะทำฟอร์มขึ้นสูงให้เราได้สักช่อหนึ่งละกันเนาะเพราะเราก็แอบมีความหวังกับน้องเขาอยู่พอสมควรนะคะ คนนี้วีแอนหรือว่าวียองแล้วแต่จะออกเสียงนะคะ แล้วคราวนี้มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่หน้าตาคล้ายๆกันแล้วเราก็สงสัยว่ามันใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่านะแล้วเสียง แล้วชื่อมันก็คล้ายกันอีกก็คือเบียนเบียนเต้นะคะอันนี้ B I A N T Y ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันก็เพี้ยนมาจากเวียนหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วด้วยด้วยลักษณะใบอ่ะ มันก็มีเล็บที่คล้ายๆซาลาโกซ่าเหมือนกันแต่ว่าเรากำลัง train อยู่เราเพิ่งได้มาประมาณเกือบๆเดือนเนาะเราพยายาม train อยู่ว่าต่อไปสองต้นเนี้ยมันจะกลายมาเป็นหน้าตาเหมือนกันไหมถ้าเหมือนกันก็แปลว่าอ๋ออาจจะเป็นชื่อเพี้ยนไปนิดหน่อยหรือว่าถ้ามัน train แล้วมันมาไม่เหมือนกันจริงๆก็คืออาจจะเป็นคนละสายพันธุ์มุกยังหาข้อมูลไม่ได้ว่าตัวเบียนเต้ตัวเนี้ยเป็นลูกครึ่งของตัวเราอ้ายกับใครรู้แค่ว่าเป็นเราอ้ายไฮบริดนะคะส่วนเขาบอกมาอย่างนั้นแต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่า breed ใครมานะคะ เดี๋ยวเหมือนเดิมเราไปเก็บก่อน ต่อไปเป็นคนนี้ คนนี้เป็นลูกรักอีกคนหนึ่งนะคะ เป็นการ เลี้ยงที่โหดร้ายกับน้องนิดหนึ่ง ก็คือบุ๊กไม่ค่อยให้น้ำเท่าไหร่ค่ะ ทำให้ตัวเนี้ย เอ่อ ตัวนี้คือไอศกรีนนะคะ ลืมบอกไอศกรีนจะเป็นไฮบริดของตัว เอ่อ Elegant Albicans กับตัวเลาอ้ายนะคะ คราวเนี้ยตัว เอ่อ ฟอร์มเขาจริงๆอ่ะ มันบางคนเลี้ยงแล้วจะบานกว่านี้นิดนึง ใบจะโตกว่านี้นิดนึง แต่ว่าบ้านเราอดน้ำน้องบ่อย ไม่ค่อยจะรดน้ำ มุกจะรดน้ำ ต้นไม้จริงๆอะค่ะ ก็คืออย่าง อย่างถี่ที่สุดก็คืออาทิตย์ละครั้งในช่วงที่แบบเราต้องการ เอ่อ อัดน้ำเข้าไปก่อนที่มันจะเข้าหน้าร้อน ก็คือช่วง ช่วงที่เราขุนนะคะ แต่ว่าพอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะเริ่มให้น้ำถี่ อาจจะเป็นทุกสองอาทิตย์ถึงทุกสามอาทิตย์ ซึ่งตัวไอกีตัวเนี้ยมุกน่าจะไม่ได้รดน้ำมาประมาณเกือบสองอาทิตย์แล้วนะคะ เห็นไหม ฟอร์มมันจะกระชับมาก ห่อมาก แล้วคือมันเริ่มมีการแตกยอดใหม่ออกมาแล้วนะคะ ไอกรีนก็คือ น่าจะลักษณะค่อนข้างเด่นชัดอยู่แล้วนะ เขียว แล้วก็มีนวล แล้วก็มีลายเส้นใบด้านหลังนะคะ ขอบใบด้านหลังจะมีเส้น แล้วก็ ตัวหน้าใบก็จะมีขีด อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ไอกรีนจริงๆดูไม่ยาก เพราะว่าสีเขาแล้วก็นวลแล้วก็ลายของใบค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์นะ เป็นลูกครึ่งของ Elegant Albicans นะคะ ต่อไป เป็น มองบลังนะคะ เราจะเลื่อนไปตาม หน้าเว็บเพจที่เราเปิดไว้เลย เพราะว่าเอาจริงๆเราจำไม่ได้ว่าใครเป็นลูกใคร อันนี้คือน้องมองบลังของเราอยู่ในแก้วหรูหราไฮโซนะคะ กำลังขึ้นช่อดอก มีคนบอกมุกว่ามองบลังดอกสวย เดี๋ยวต้องลองดูว่าบานออกมาจะเป็นสีอะไร เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูในเพจของ Facebook นะคะ Facebook ของมุกชื่อ Cougar Succulent Soil นะคะ ไม่ได้ชื่อ Cougar Garden Soil อันนี้ก็จำชื่อเฟซตัวเองผิดมาตลอด มันชื่อเพจว่า Cougar Succulent Soil แวบเข้าไปดูได้จะมีพวกรูปถ่ายไม้ทุกวันที่เราอัปเดตให้ดูกันอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นคนชอบถ่ายรูปมาก เอ่อ ตัวมองบลังตัวนี้จะเป็นลูกผสมของตัวเลาอ้ายกับตัวแอตแลนติสนะคะ ใบก็จะมีลักษณะ เอ่อ อย่างนี้ อธิบายไม่ถูก ห่อนิดหน่อย ห่อไม่ห่อจริงๆมันก็อยู่ที่ฟอร์มด้วยนะ บางต้น อย่างตัวนี้เราได้มาฟอร์มสวยมาก คือมันขึ้นชั้นมาเป็นแบบ เจ ดี เลย สวยมาก ต้นนี้มุกได้มาจากร้านคุณตูนโซสวีท succulents นะคะ คือ เห็นปุ๊บคือแบบหลงรักอะ คือต้องหากระถางหรูหราให้เธอ เดี๋ยวขออนุญาตเป่าฝุ่นนิดนึง ชลบุรีฝุ่นเยอะมาก ก็ใครที่ยังไม่มีมองบลังหามาติดบ้านไว้นะ น้องสามารถทำฟอร์มแบบเป็นกอสูงสูงแบบนี้ได้เลย แล้วเป็นไม้ที่รู้สึกจะไม่ค่อยทิ้งใบด้วยถ้าน้ำพอ นี่ขนาดเราอดน้ำน้องยังแบบแอบใบแฟบไปแค่ใบสองใบเองนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงอัปเดตให้อีกทีนึงตอนดอกบานนะคะ โอเค เราก็ไปกันเยอะละ เดี๋ยวเราลองจับมาไว้ในฝั่งเดียวกัน แล้วอันไหนที่เราเสร็จแล้วเราจะขยับไปอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ต่อไปเป็นใครต่อ Orange Monroe นะคะ เดี๋ยวออกมาก่อน ลูซิล่าก็ออกมาก่อนลูก เออ โอเค ต่อไปเป็นน้อง Orange Monroe เอ๊ะ Orange อ่ะ อยู่นี่ มันไม่ค่อย Orange แล้วนะคะ จริงๆมันก็คือ Monroe นั่นแหละ ของมุกสี เดี๋ยวออกมาดูสีข้างนอกกันนิดนึง เห็นไหม อ่ะ สีจะก่ำ ก่ำกว่าปกติหน่อยนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมสีมันถึงกลายเป็นแบบนี้นะคะ อาจจะเพราะแบบเราอดน้ำแล้วเราเทรนแสงเยอะด้วยสีมันก็เลยค่อนข้างเข้มมอลโลตัวนี้อยู่กับมุกมานานมากๆแล้วน่าจะตั้งแต่ช่วงแรกๆที่เลี้ยงเลยนะคะ ฟอร์มก็กระชับตลอดตอนนี้ยอดเริ่มจะแตกออกมาแล้ว ตัวปลายยอดที่ออกมามันจะมีแบบเล็บแดงๆติดมาด้วยนะคะ Orange Monroe เอ่อจะเป็นลูกครึ่งของตัวลอรินเซยนากับตัวเอ่อเดี๋ยวนะมุกดูก่อนกับโคโลราต้านะคะ เอ๊ะ แล้วเราอ้ายอยู่ตรงไหน เราอ้ายจะเป็นตัวที่เป็นต้นแบบของตัวลอรินเซยนา เพราะว่าตัวลอรินเซยนาก็คือเราอ้าย แล้วก็ breed กับตัวลินเซยนาอีกทีนึง ก็คือคล้ายๆกับตัวเอ่อ Orange Monroe ตัวนี้เป็นรุ่นหลานของเราอ้ายอีกทีนึงนะคะ iPad แบตจะหมดทำไงดี ต่อไปเป็น Ariel นะคะ Ariel Ariel ของมุกได้มาจากร้านน้องมิ้น อันนี้ Ariel Ariel จะเป็นลูกครึ่งของแชมเปญกับเราอ้ายอีกทีหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วตัวแชมเปญก็เป็นลูกครึ่งของเราอ้ายอีกทีหนึ่ง ก็คืออันเนี้ยก็เทียบเหมือนกับเป็นเอารุ่นแม่ไปผสมกับรุ่นหลานอีกทีหนึ่งนะคะ Ariel ก็คือสีจะออกแบบตัวตัวใบจะออกเขาเรียกสีอะไรออกเหลืองๆเขียวๆกำๆสีพีชนะคะ ส่วนยอดที่แตกใหม่อ่ะชมพูเลย ชมพูสวยมากอะให้ดู ให้ดูกันแบบเห็นไหมรากยังเดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มันเห็นไหมมันจะหัวสั่นหัวคลอนนิดนึง เอเรียลมุกได้มาจากร้านมินมุกชอบมาก ตอนนี้เป็นขึ้นแท่นลูกรักอีกหนึ่งต้นนะคะ เป็นลูกครึ่งของแชมเปญกับเลาอ้ายค่ะ โอเค เราจะไปกันเร็วๆ เพราะว่า iPad เราแบตใกล้หมดนะคะ ต่อไปซังอานะคะ ซังอาซังเอ หรือว่าจริงๆเขามีหลายๆชื่อที่มุกคิดว่ามันน่าจะเป็น เอ่อ น่าจะเป็นต้นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นซังอา Aquileia Special Aquileia Tromso นะคะ ซึ่งฟอร์มมันจะออกมาแล้ว สุดท้ายคือหน้าตาคล้ายกันหมด จริงๆแล้วถ้าเป็นเทรนในช่วงหน้าหนาวสีมันจะขึ้นออกแดงชมพูได้เลย อันนี้ยังเห็นว่ายอดใหม่มันจะออกปลายทิปยังออกเป็นสีแดงอยู่นะคะ หน้าตา เหมือนเลาอ้ายแต่ปลายใบแหลม เห็นไหม ติดไปทางโคโลราต้ามากกว่า ตัวนี้จะเป็นไฮบริดของตัวเลาอ้ายกับโคโลราต้านั่นแหละ มันก็เลยกลายเป็นว่าหน้าตามันเป็นแบบโคโลราต้าที่นวลหนาขึ้นมากว่าปกตินิดหน่อย แต่ข้อดีก็คือว่าในช่วงที่อากาศมันหนาวมากๆ เราสามารถทำสีได้แบบสวยมากๆอ่ะ คือจริงๆ เดี๋ยวถ้าเกิดมุกใส่รูปเป็นนะคะ เดี๋ยวจะพยายาม add รูปเข้าไปให้ดูว่าตอนที่มุกเพิ่งได้ตัวตัวเอ่อ E Special มาจากร้านคุณโมเนี่ยมันมันสีสวยขนาดไหนนะคะ อ่า เดี๋ยววันนี้ไปกันเร็วๆก่อนเพราะว่าหาข้อมูลไม่ได้ iPad แบตจะหมดแล้ว ลืมชาร์จแบตนะคะ โฮชิคาเกะมุกยังไม่มี อ่ะ ต่อไปครีมที ครีมทีจะเป็นลูกครึ่งของของเลาอ้ายกับอะไรสักอย่าง เคยมีคนบอกมุกมาแล้วแต่มุกลืมนะคะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลให้อีกทีหนึ่ง อันนี้ครีมที ครีมทีหน้าตาจะจะคล้ายเลาอ้าย น่าจะที่สุดในบรรดาต้นที่แบบมุกมุกเคยเลี้ยงมาแล้วนะ ถ้าให้ถ้าให้ดูนะคะ โอ้ยมอมแมมจังเลยอะลูก ตากแดดตากฝนตากขี้นกมา แต่ว่าเขาจะมีร่องใบเห็นไหมคะ ร่องใบของครีมทีค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะ แล้วก็ครีมทีเลี้ยงบ้านเราสามารถ train สีขึ้นเป็นสีเขียวอมชมพูได้ เป็นสีเอ่อชมพูอมม่วงได้อย่างของมุกอะในรูปถ้าดูในคลิปมันจะเหมือนเป็นสีฟ้า แต่ว่ามันเกิดจากการที่นวลมันสะท้อนแสง ถ้าเราออกแดดจริงๆเห็นไหมคะ สีมันจะออกเป็นม่วงชมพู เห็นปะ โอ้ยมอมแมมอ่ะเขินจังเลยลูกมอมแมมนะคะ ครีมทีเป็นไม้อีกต้นที่อึดถึกทนสมควรมีติดบ้านนะคะ ต่อไปเราจะเลื่อนหาต้นที่เรามี เราออนนะคะ เราออนเพิ่งสั่งไปยังมาไม่ถึงนะคะเอ่อมีอีกไหมนะ Missing You ค่ะ Missing You จะเป็นลูกของตัวเอ่อเลาอ้ายกับฟอเรนนะคะ ลูกรักของเราที่เคยแนะนำไปแล้ว น้องผสมฟอเรนมานะคะ ตอนนี้ไม่พูดเยอะเพราะเป็นลูกรักนะคะ สวยมากเทรนสีที่ประเทศไทยแล้วจะขึ้นออกม่วงอมชมพู แล้วก็ถ้าแดดดีๆ น้องจะขึ้นเป็นนวลหนา แต่คราวนี้ด้วยความที่มุกมี Missing You อยู่สามต้น ซึ่งสามต้นนี้ฟอร์มมันแบบค่อนข้างต่างกันเยอะมาก อย่างต้นนี้ออกม่วงนวลไม่หนา แต่อีกต้นนึงอ่ะออกชมพูนวลหนา เพราะงั้นเราไม่รู้ว่ามันอาจจะเกิดจากแบบ variation ของของการ breed ของแต่ละส่วนหรือเปล่า มันทำให้ได้ลูกที่ออกมาไม่เหมือนกันในขณะที่มันออกมาเป็นชื่อเดียวกันก็คือ Missing You ซึ่งเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งว่าต้นที่เพิ่งได้มาใหม่อะค่ะ เราเทรนไปเรื่อยๆแล้วฟอร์มมันจะเป็นแบบนี้ไหม ต้นนี้อยู่กับมุกมาครึ่งปีนะคะ ยังม่วงอยู่ ยังม่วงให้แม่ชื่นใจอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเข้าหน้าร้อนแล้วเธอจะเขียวหรือเปล่า มันม่วงมากนะ เดี๋ยวจะให้ดูออกแดดแล้วคือ เห็นปะ มันคือความม่วงที่แบบ สาวกไม้ม่วงต้องมีค่ะ ของมันต้องมี อ๋อ Missing You ล่าสุดที่มุกได้มาก็คือร้านมิ้นท์ แล้วก็สั่งไปกับร้านโมนะคะ ร้านโมมี pre-order อยู่รอบก่อนมีมาสามต้น มุกเอาไปต้นหนึ่ง อีกสองต้นไม่มั่นใจมีใครเอาไปหรือยัง ถ้าใครอยากได้ไปถามน้องโมได้นะคะ ต่อไป ลูลูยังไม่มี โซมินหาอยู่ ใครมีโซมินแจ้งมุกหน่อยนะคะ มุกอยากได้โซมินมาก ต่อไปจะเป็นเอ่อราฟีนนะคะ ราฟีนอยู่ไหนลูก อยู่นี่นะคะ อ่ะ อันนี้คือ แอคคิวิเลีย ลาฟีน ลาฟีนเป็นไม้อีกต้นที่ อ๋อ แป๊บหนึ่งขอ pause คลิป โอเค ด้วยความที่เราอยู่ระหว่างทางไปโรงพยาบาล มันก็จะมีรถฉุกเฉินรถหวอบ่อย อ่า เดี๋ยวให้ดูลาฟีนก่อน ลาฟีนจะเป็นไม้ที่ตอนที่เราเอฟมาเราไม่คิดว่ามันจะม่วงไปตลอด เพราะว่าอากาศบ้านเรามันไม่เหมาะกับการ train ไม้ให้มันขึ้นสีเท่าไหร่เนาะ คราวเนี้ยพอเราเลี้ยงไปเรื่อยๆ มันกลายเป็นว่ายอดใหม่ที่มันแตกออกมาค่ะ มันให้สีที่สวยมาก แล้วมันยังขึ้นแต้มสีม่วงอยู่ มุกค่อนข้าง happy กับลาฟีนต้นนี้ เดี๋ยวให้ดูสีเหมือนเดิม เห็นไหมคะ มันขึ้นกระแบบ สวยมากนะ กระสวยกระเนียนมากนะคะ เออ เพราะฉะนั้นบ้านเราเลี้ยงได้นะคะ ทำสีได้นะ นี่ ลาฟีนจะเป็นลูกครึ่งของเราอ้ายกับตัว เอ่อ ทักซ์แพนนะคะ ทักซ์แพน ทักซ์พัน มันอ่านว่าไง มุกอ่านว่า ทักซ์แพน <laughs> ต่อไปยังเหลือใครอีก ซารังเราไม่มี Amazing Grace ค่ะ Amazing Grace เป็นลูกครึ่งของ อ๋อ เราอ้ายกับไฮยาลีน่านะคะ นี่ มันเขียว ถ้า ถ้าเป็นคนที่แบบ ติดตามกันมาตลอดอะ ติดตามในเพจ ติดตาม เอ่อ ใน ไอ จี มาตลอดจะเห็นว่าตอนที่มุกเพิ่งได้ Amazing Grace มาใหม่ๆ ขอบมันจะเป็นสีชมพูนะคะ เลี้ยงไปเลี้ยงมา อันนี้ก็คืออดน้ำเหมือนคนอื่นนะ แต่มันเขียว น่าจะเป็นเพราะสภาพอากาศน้องน่าจะชอบหนาวมากถึงจะเทรนขึ้นชมพูนะคะ ส่วนบ้านไหนที่ Amazing Grace ยังสวยอยู่ เอามาอวดกันได้นะ ของบ้านมุกมันไม่สวยแล้วนะคะ แต่ก็รักเขาเหมือนเดิมแหละ ต้นตะมุตะมิกระจุ่มกระจิ๋มน่ารักมาก เราพยายาม White Lily นะคะ White Lily ในข้อมูลที่เราหามา น้องหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ White Lily เป็นเราอ้ายกับเอ่อ Hugh Millis นะคะ Hugh หรือ Hugh Hugh Millis อ่านไม่ออก Hugh Milius อ่า Hugh Milius นะคะ แต่ว่า ต้นที่เรา train มาตอนมามันก็เขียวค่ะ แต่ train ไป train มาบ้านเรา ม่วงจ้ะ โอ๊ย ทำไมมีศัตรูพืช อันนี้คือ White Lily ที่ฟอร์มปัจจุบันของมุกนะคะ ออกดอกออกผล อันนี้ช่อที่สามแล้ว เราแอบตัดช่อแรกไปเพราะช่อแรกมันตายแล้วนะคะ ช่อนี้จะตัดทิ้งก็ได้เพราะดอกเหี่ยวแล้วนะคะ White Lily เราสวยมาก อันนี้มุกได้มาจากร้านน้องมิ้น ตอนแรกที่มามันเป็นสีออกเขียวๆ เทรนไปเทรนมามันขึ้นม่วงค่ะ ม่วงเทา คืออย่างที่เคยบอกไปว่าบ้านมุกอะ เราไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าช่วงแสง ชั่วโมงรับแสง หรือเป็นเพราะอะไร บางคนบอกเป็นเพราะอิทธิฤทธิ์กำแพงเขียวข้างบ้านนะคะ ไม้ขึ้นสีม่วงหมดเลย เทรนอะไรก็ม่วงนะคะ ไม้ไม่ม่วงก็ม่วง ปลูกเด็กแตงโมเขียวๆ มันยังออกม่วงนะคะ ก็อ่ะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นตัว เอ่อ White Lily นะคะ สวยมาก เป็นไม้อีกตัวที่ควรจะมี แต่ว่ามุกไม่มั่นใจว่ามิ้นจะสั่งเข้ามาได้อีกไหม ต้นนี้มุกได้จากจากร้านมิ้นนะคะ เดี๋ยวขอเอาไปเก็บก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะมันไม่มีที่วาง โอเค ต่อไปจะเป็นตัวที่เราเพิ่งได้มาใหม่นะคะ ตัวที่มุกเคยบอกไป Snow Shower นะคะ Snow Shower จะเป็นลูกครึ่งของตัวลอล่ากับเลาอ้ายนะคะ ก็คือลักษณะเด่นเราเคยบอกกันไปแล้วเนาะตอนที่เรา unbox นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกัน ได้มาจากร้านไหนนะ Snow Shower เดี๋ยว ร้านมิ้น โอเค ที่เรายังเหลืออยู่ยังเหลือใครอีกบ้างนะ เราพยายามหาแบบไล่ดูว่าต้นไหนมันเป็นไฮบริดกับอะไร เพราะว่าเอาจริงๆตัวมุกเองมุกก็จำไม่หมดนะคะ ลูซิล่าตัวนี้ ลูซิล่าจะเป็นลูกครึ่งของเลาอ้ายกับไลลาซีน่านะคะ ลูซิล่าจริงๆถ้าแบบเรา train ดีๆอ่ะ อดน้ำเขานิดนึงมันจะออกเป็นสีออกชมพูแดงนะคะ สวยเลยแล้วก็นวลฟ้านะ ตัวนี้ train ขึ้นแดงขึ้นม่วงได้นะคะ ลูซิล่าเดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปไวๆ เพราะว่าแบตก็จะหมดแล้ว ตัวนี้ Sunset นะคะ Sunset เป็นไม้ใหม่ เป็นลูกครึ่งของเลาอ้ายเหมือนกัน แต่ว่ามุกยังไม่รู้ว่ามันเป็นเลาอ้ายกับอะไร เพราะว่าเอ่อที่สวนก็ไม่ได้แจ้งมาเหมือนกันนะคะ แต่สีมันหวานมากเลย สีเป็นสีพีช คือถ้าเป็นแบบคนที่ addict ไม้ชมพู ไม้ส้ม ไม้ม่วง ก็คือยังไงตัวนี้ก็คือต้องมีนะคะ เอ่อ ได้มาจาก Sunset ได้มาจากร้านคุณตูนค่ะ แต่ว่าล่าสุดเยมินเอาเข้ามาอยู่แต่มุกไม่รู้ว่าของมิ้นจะยังเหลือไหมนะคะ ตัวนี้เป็นอันนี้ก่อน ลูกรักคนใหม่ ให้เข้ากับเทศกาลน้องอีวาเลนไทน์นะคะ ขาวๆอันนั้นเป็นอะไรนะ ขี้นกค่ะทุกคน อิสขี้นก <laughs> มันคือขี้นกไม่ใช่เพลี้ย ไม่ใช่รา ไม่ใช่แป้งอะไรใดๆนะคะ ตัวนี้เพิ่งได้มาเหมือนกันค่ะ เป็นลูกครึ่งเราอ้ายที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาบรีดกับอะไรมานะคะ อันนี้คือ Aquileia Valentine นะคะ ยังเหลือใครอีก ต่อไปเป็นเอ่อทีรามิสุแล้วกัน ทีรามิสุ นี่ค่ะ อย่าทีรามิสุต้นใหญ่อลังการล้านแปดเดี๋ยวมุกหาข้อมูลแป๊บหนึ่งว่าทีรามิสุมันคืออะไรกับอะไรนะคะ มีใครรู้บ้างไหม โอเค พยายามไปหาข้อมูลมาแล้ว มันหาไม่เจอจริงๆ มุกจำไม่ได้จริงๆว่าทีรามิสุเป็นลูกใคร ใครจำได้ ฝากสะกิดบอกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ใกล้จะเข้างานแล้ว ต้องรีบแล้ว ที่ก็มานั่งทำคลิปก่อนเข้างานเนาะ แล้วก็เหลือใครอีก เหลืออันนี้นะคะ เลอมังนะคะ เลอมังหรือที่ตอนแรกเราอ่านมาตลอดว่าเลแมนนะคะ ลีแมน เลแมน หรือเลอมังตัวนี้นะคะ เป็นไฮบริดตัวใหม่ที่เพิ่งมาจริงๆแล้ว ก่อนหน้านี้ตอนที่อากาศมันหนาวอะค่ะ มันสามารถ train ขึ้นสี เอ่อ ใบขึ้นสีออกประมาณฟ้าๆ แล้วก็ขอบใบขึ้นชมพูมากๆนะคะ มุกมีรูปเคยลงไปอยู่ในเพจ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดไม่ขี้เกียจจะทำเป็นแบบขั้นให้ในแต่ละต้นนะ โอเค ไปกันต่อเลย หลังจากน้องเลอมังก็คือตัวนี้ค่ะ Snow Angel นะคะ Snow Angel มุกได้มาจากร้านพี่ตุ๋ย ตอนมาสีค่อนข้างสวยกว่านี้อยู่กับมุกไปมันก็หม่นๆนิดนึง แต่ก็ยังออกแดงก่ำๆอยู่นะคะ รากเหมือนจะเพิ่ง เพิ่งจะเกาะยึดดียอดเพิ่งมานะ ต้นนี้ได้มาประมาณสามเดือนแล้ว แต่ว่ายอดเพิ่งจะเริ่มแตกก็คิดว่าไม่น่าจะเกิน สองสาม เดือน เดี๋ยวน่าจะเข้าฟอร์มเต็มที่นะคะ ต่อไป เอ่อ ตัวนี้ มิลทีนะคะ มิลทีเพิ่งได้มาใหม่เหมือนกัน ผ่าแยกออกเป็นสองต้นเรียบร้อยนะคะ ได้มาจากร้านใครนะ น้องเบสนะคะ น่ารักมากๆ มีลายที่นวลด้วยเห็นไหม เห็นลายเขาปะ เหมือนลาเต้อาร์ตเนาะ ลายใบเหมือนลาเต้อาร์ต เก๋มากนะคะ เป็นลูกใครก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้แค่เป็นลูกผสมเลาอ้ายนะคะ ต้นนี้มาริลีนนะคะ มาริลีนจริงๆ ถ้าเรา train ช่วงหน้าหนาว สีเขาจะสวยกว่านี้อีกนะ เห็นไหม มันจะออกเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูมาก แต่ว่ายังไม่ถึง ยังไม่ถึงขั้นที่แบบจะเป็นสีพีชขนาดนั้น แต่ตอนที่มุกเพิ่งรับมาใหม่ๆ ตอนที่น้องเพิ่งบินมาจากเกา น้องเป็นสีพีชเลยนะ น้องสวยมากนะคะ อยู่กับเราสีมันก็จะเริ่มเปลี่ยนนิดหน่อย แต่ก็ยังมีพื้นความชมพูอยู่ แค่มันจะเขียวขึ้นนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นลูกผสมของตัวเราอ้ายกับใครนะคะ ใครรู้ก็แจ้งมุกนิดนึงนะ น้องชื่อมาริลีนนะคะ สุดท้ายที่เราเพิ่งถอดกระถางกันไปวันก่อนนะคะ ก็คือน้องเดอลูนะคะ รากเริ่มมาอีกแล้ว ขูดออกค่ะ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ดาลู น้องคิวลูนะคะ คิวลูเป็นลูกผสมของเลาอ้ายกับถ้ามุกจำไม่ผิดจะเป็นคลาวาตัมนะคะ มันก็เลยให้แบบเห็นไหม ชั้นใบที่ค่อนข้างจะหนา แล้วก็ใบค่อนข้างอวบลักษณะคล้ายๆตัวคาวาตัมแค่นวลมันจะหนาขึ้นนะคะ แล้วก็ใบโตขึ้น ใบค่อนข้างจะเรียวขึ้น ไม่ได้ อวบอูมเหมือนกับตัวคาวาตัมนะคะ โอเค ครบ จบ อันนี้คือคิดว่า เท่าที่มีน่าจะครอบคลุม แต่ไม่มั่นใจว่ายังมีตกหล่นตัวไหนหรือเปล่า เพราะว่าที่ชั้นมีเยอะเหลือเกิน ก็เดี๋ยวให้ดูแค่นี้ก่อน ถ้ามีต้นไหนมาเพิ่มเดี๋ยวจะพยายามมาอัปเดตกันให้เรื่อยๆนะคะ อย่าลืม เป็นกำลังใจให้เราด้วยการ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเพจ Facebook ด้วยนะคะ ชื่อเพจว่า Kuka Succulent Soil นะ ตัวที่เราขายจริงๆไม่ใช่ต้นไม้นะคะ เราขายดินนะคะ หรือใครที่แบบ ปรุงดินเอง อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม อยากปรึกษาเรื่องการปรับปรุงคุณภาพดินอะไรอย่างเงี้ย ก็ทักเข้ามาในเพจได้เลย เราไม่ดุเราให้คำแนะนำได้นะคะ โดยที่แบบไม่ต้องเป็นลูกค้าเราก็ได้ เราพร้อมที่จะ service ทุกคนอยู่แล้ว ตอบช้านิดหน่อย เพราะว่ามุกมีงานประจำอยู่ แต่ว่าก็จะพยายามมาตอบทุกๆข้อความที่เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็เข้ามาอิน เอ่อ ในทางข้อความ inbox นะคะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปทำการก่อนแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย